สวัสดีครับพบกับช่องจอเจริญทรัพย์เฟอร์นิเจอร์มือสองอีกแล้วนะครับผมวันนี้มีตู้เหล็กมาลงใหม่ครับ ประมาณ10กว่าใบนะครับ มีเข้ามาลงใหม่นะครับอันนี้พนักงานเราก็กำลังเช็ดทำความสะอาดให้อยู่ครับ โอเค อันนี้ตู้เหล็กจะอยู่ใบละ2,700ทั้งหมดเลยนะครับที่มาลงใหม่ มีแผ่นชั้นให้ครบครับ พนักงานเราก็ทำความสะอาดให้อยู่
แต่สาวๆสวยๆ
สวยกิ๊บฮะ
ใช้งานจนมือพังหมดแล้วเนี่ย
อันนี้ก็อยู่ใบละ 2,700 ทั้งหมดเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถสอบถามได้เลยนะครับที่เพจจอเจริญทรัพย์เฟอร์นิเจอร์มือสองนะครับ หรือว่าจะเป็นช่องทาง YouTube
ขัดให้เอี่ยมซะยิ่งกว่า
แล้วก็เบอร์โทรติดต่อนะครับ 0810608512 สามารถใช้เบอร์นี้เป็นเบอร์ add ID Line ได้เลยนะครับผม หรือว่าลูกค้าจะเข้ามาดูที่ร้านมาเลือกเองที่ร้านก็ สามารถsearch Google Map มาที่จอเจริญทรัพย์เฟอร์นิเจอร์มือสองได้เลย นะครับโอเคสำหรับวันนี้ มีแค่นี้ครับผมขอบคุณครับ